ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวมีควายโคมแม่ลูกครับผมนะครับ ก็ผมก็ได้มาเปิดให้อ้ายชายครับผมนะครับ อ้ายครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม แนะนำผ่านสื่อจักหน่อยครับผม อยู่บ้านใดอ้าย
อยู่บ้านคำข่า โนนศิลา
อยู่อำเภอสหัสขันธ์บ่ครับผม
แม่นครับ
นะครับ คือวิทย์ภูเขียวมาเปิดให้รอบหนึ่งแล้วครับผมนะครับ ก็ซุมที่เปิดไปก็ได้ขายไปในบางส่วนแล้วครับผมนะครับ มื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวมีควายโคมแม่ลูกนะครับ แม่ความลูก ลูกแม่งามๆ ครับผมนะครับ คืออ้ายชายนี่ให้สิทธิ์วิทย์ภูเขียวเป็นผู้ขายให้นะครับเนาะ
ครับ
นะครับ มีควายโคมแม่ลูกด้วยครับเด้อนะครับ เดี๋ยววิทย์ภูเขียวสิให้เบิ่งสถานะของแม่ของเขาซะก่อนครับผมนะครับ แม่ของเขานี่ผสมเบิ่มพันล้านไว้
ครับ ครับ
ผสมเบิ่มพันล้าน มีใบมีเอกสารครับผมนะครับ มีหลอดนะครับ ผสมวันที่นะครับ ผสมวันที่ 24 นะครับ เดือน 4 65 ครับผมนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆ นะครับ ก็อยู่ในเอกสารเฮานี่แหละครับผมนะครับ สามารถตรวจสอบได้ครับผมนะครับ ได้จักมื้อจักเดือนแล้วพี่
ได้จักมื้อ มัน
โอ้ ลูกสาวครับผมนะครับ ลูกสาวเป็นตัวดีครับผมนะครับ ตัวดีนะครับ
ลูกเฉลิมชนตัว
ลูกเฉลิมชนบ่ครับ
แม่น เนี่ย
ครับผมนะครับ แม่พร้อมลูกนะครับเด้อนะครับ ความสูงนะครับ ความสูงของแม่นะครับ วิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่ได้ 136 37 ครับผมนะครับ แต่ประกันไว้ 134 พอได้เนาะ
แม่น แม่น
แต่ควายเฮาสูงเท่านั้นแท้ๆ แล้วครับผมนะครับ ประกันต่ำๆ ไว้นะครับ วิทย์ภูเขียวอยากประกันต่ำไว้ซื่อดอกครับผมนะครับ แม่พร้อมลูกครับผมนะครับ ลูกงามๆ ครับผม ลูกฉลามชนบ่พี่
เฉลิมชน เฉลิมชน
ครับ โอ้ นะครับ เบิ่งลูกนะครับเด้อนะครับ เดี๋ยววิทย์ภูเขียวนะครับ
มีใบมีหลอด
ก็สิมาเฉลยราคาให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณาทีหลังครับผมนะครับ มีใบมีหลอดครับผมนะครับ สำหรับลูกเขานะครับผมนะครับ ลูกเฉลิมชนนะครับ งามๆ ครับผมนะครับ ลูกตัวแม่ นี่ครับผมนะครับ ยืดครึ่งหนึ่งดีๆ ครับผมนะครับ ลูกตัวแม่ พร้อมอยู่ในท้องของแม่เขานี่ผสมเบิ่มพันล้านไว้แล้วครับผมนะครับ บ่มีตำหนิครับผมนะครับ ผสมเบิ่มพันล้านไว้แล้ว ท่าทางก็ยังได้การเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
เบิ่งท่าทางนะครับ ผสมเบิ่มพันล้านไว้
เนี่ยหนังดีครับ
ควายเนี่ยหนังดีครับผมนะครับ ลำโตดีนะครับ นะครับ แม่พร้อมลูกนะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับ สิเปิดในราคา 135,000 บาทครับผมนะครับ สำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวกับ 094 972 7595 ครับผมนะครับ เป็นเล็บเป็นหยังก็ดีเบิดทุกอย่างครับผมนะครับ ควายตัวนี้เป็นลูกที่นะครับเด้อนะครับ ให้ลูกที่นะครับ ถ้าเบื้องหน้าเขาจักบาทกันนะ นี่ครับผมนะครับ สาวลูกครึ่งครับผมนะครับ แต่ได้ลูกเป็นไทยแล้วครับผมนะครับ ให้ลูกเป็นไทย ให้ลูกงามนะครับ นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจควายโคมนี่นะครับ ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ครับผมนะครับ สำหรับพี่ผูกไว้ครับผมนะครับ ผูกไว้ แม่พร้อมลูกครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวจิตตัดต่อเป็นสองคลิปกันแล้วกันครับผมนะครับ เมื่อนี้วิทย์ภูเขียวจะได้เปิดสองตัวนะครับ โคมหนึ่งกับอีกแม่ม่านตัวหนึ่งครับผมนะครับ แม่พร้อมลูกนี่เด่นนะครับเด้อ ถ้าราคานี่ครับผมนะครับ น่าเลี้ยงนะครับ ลูกก็งามๆครับผมนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวกับวิ่งยังไลฟ์ฝากเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ